สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องแมงระงำ official เราครับ ที่หมู่บ้านสวัสดีวิวนะครับเนาะตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับผม พ้อกันช่วงแลงเราครับ หลังเลิกงานครับกลับมาฮอดบ้านประมาณหกโมง เลิกงานห้าโมงจากพระรามสองอะขับรถมาฮอดที่ ฮอดแถวปลายบางก็ประมาณ สี่สิบห้านาทีครับพี่น้อง อาบน้ำอาบท่าก็มาอัดคลิปครับ มาออกกับพี่กับน้องให้เราครับ เมื่อคืนนี่คนหลายบ่ครับพี่น้อง อยู่ร้อยเอ็ด บ้านกุดเบิง อำเภอเมืองวดีจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อคืนนี่โอ้ยคนหลายแฮงพี่น้อง ก็คือว่าไปจังหวัดใดทำการจังหวัดทำการแสดงจังหวัดใดก็คือว่าแตกแตกทุกสนามแหละครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีมีอยู่ทุกอำเภอทุกจังหวัดดีครับช่วงนี้ มื้อนี้ก็แสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งแสดงทำการแสดงอยู่ บ้านขุมคำนะครับเนาะ อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ คาดว่ามื้อนี้ก็สิอ้ายง่ายคือเก่าพี่น้องแต่พื้นที่แคบจักหน่อยครับ ตอนนี้ผมก็ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันดับต้นๆนะครับของประเทศไทยครับ เอฟ ซี เหนียวแน่น เอฟ ซี หลายครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้กลับบ้านนะครับเนาะ กลับบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะอำเภอเมืองมื้อนี้โอ้เพิ่นมีความสุขหลายเพิ่นนอนบ่หลับ เมืองช่องพ่อการชัย เพิ่นมีความสุขนะครับเนาะได้กลับบ้านเนาะโดนๆเพิ่นได้กลับบ้านเทื่อหนึ่งเพิ่นไป on tour กทม แล้วก็ลงมาโคราชขอนแก่นร้อยเอ็ด มื้อนี้ได้กลับบ้านกับเมืองน้องมีความสุขครับมื้อนี้ เมือง แววตาเมืองนั่นเพิ่นมีความสุขเนาะ ตลกหลายพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเล่นกีตาร์ร้องเพลง ร้องเพลงลบลบลิขสิทธิ์แหมโอ้ย หัวเราะจน เขียวแห้งหมดครับมื้อนี้ <laughs> นี่ครับตัวตนที่แท้จริงของเพิ่นครับพี่น้อง สร้างความสุขให้ เอฟ ซี ได้ บ่ว่าสิบนเวทีหรือ ข้างล่างเวทีนี่ก็ สร้างความสุขให้ พ่อๆ เอฟ ซี ได้ตลอดครับ พอได้หัวนำอยู่ครับพี่น้องพอได้คลายเครียดอยู่ครับ นี่ครับสังเกตมั้งครับ ทางล่างเพิ่นทางล่างเวทีครับหน้าเวทีนี่เพิ่นสิเป็นคนละคนเลยนะครับ อีหลีบ่พี่น้องสังเกตเด้ครับ พอขึ้นเวทีนี่สิเป็นนางพญาเป็นแบบเป็นอีกคนหนึ่งอะครับ มีความนิ่ง มีความ อ่อนโยน ในการ ไหว้ในการรับทิป เป็นแบบอีกผู้หนึ่งอะเอาง่ายๆซะพี่น้องมีความนิ่งแววตามีความมั่นใจ มีสง่าราศีมีออร่าคือว่ามั่นใจคือว่าขึ้นเวทีคือจังนางพญานี่ครับ บัดพอเสียงไปอีกแบบนึงนะครับขึ้นเวทีนี่สังเกตมั้งนะครับพี่น้องผมสังเกตมาโดนแล้ว เสียงนี่อีกแบบนึงครับทั้งเวทีนี่ เสียงเว้าคือกันทั้งเวทีแล้วก็เสียงร้องก็อีกแบบนึง แต่หลังจากลงเวทีเสียงมันก็อีกแบบนึงเนี่ยครับ เสียงเว้าก็อีกแบบนึง แล้วก็ แล้วก็เป็นอีกแบบอีกคนหนึ่งเลยพี่น้องการเล่นการหัวก็เป็นเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนละคนนะครับบอกง่ายซะ คือขึ้นเวทีเวลานั่นแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งไปเลย คือเวทีนี้มีความมั่นใจสายตามุ่งมั่น อ่อนโยนเวลาไหวรับติดเวลายัง มีความอ่อนโยนมีความ เขาวางในคือว่าเป็นคนละคนนะครับพี่น้องสังเกตมั้งเนาะ อยู่ข้างล่างก็หยิบเป็นตลกครับ เล่นตลกก็ได้ครับข้างล่าง พอได้ เอฟ ซี พ่อแม่ได้หัวเราะได้คลายเครียดนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่น สร้างความสุขให้ เอฟ ซี ทั้ง บ่ว่าสิเป็นด้านบนเวที หรือชีวิตประจำวันชีวิต ข้างล่างเวทีนี่เพิ่นก็สามารถเฮ็ดให้ เอฟ ซี มีรอยยิ้มได้นะครับตลกนะมื้อนี้โอ้คลิปพอการใช้ มื้อนี้ยอดวิวถล่มทลายเลยครับ พอกำนันของ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับเนาะ พอการใช้ครับ ได้หลายคลิปครับมื้อนี้เพิ่น บ่ต่ำกว่าสิบคลิปพุ่นนะมื้อนี้ แล้วก็ยอดวิวสูงพร้อมนี่ครับ ทีมงานหลังบ้านก็ยอดวิวเพิ่มครับมื้อนี้น้องอิงกลับบ้านนะครับเนาะ เพิ่นก็สิภูมิใจนะครับเนาะ ได้กลับบ้านเพิ่นภูมิใจในสิ่งที่เพิ่น เฮ็ดเพิ่นสร้างนะครับเนาะได้เห็นบ้าน สวยๆ มีรอยยิ้มตลอดครับได้เสียงหัวเราะตลอดครับมื้อนี้เมืองน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนเพิ่นสินอนเนาะครับเนาะเฮาก็ได้เบิ่งคลิปพ่อการชัยนี่แหละครับ พ่อการชัยได้ไปถ่ายเบิ่งเทิงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็โอ้สวยงามครับพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้แล้วเนาะ ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้ว ผมว่ามื้อขึ้นบ้านใหม่เนี่ยโอ้ย เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วครับผมว่า ไปขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยผมว่า เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วครับ บ่มีหม้องจอดดอกรถนี่เต็มทุกพื้นที่แล้วครับผมว่า สิเป็น แลนด์มาร์คสำคัญเลยครับ ผมว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิเป็นแลนด์มาร์คเลยแหละครับ เป็นจุดเด่นเลยแหละครับของจังหวัดศรีสะเกษอีกหม่องหนึ่งเลยครับเป็นแลนด์มาร์คครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่ายรูปครับ คล้ายๆว่าเป็นแลนด์มาร์คไปเลย หันไปศรีสะเกษก็ ไปบ่ถึงมื้อนี้ก็คือไปบ่ฮอดครับ <laughs> สิได้เป็นแลนด์มาร์คเลยแหละผมว่าเอาบ้านเพิ่นงามแฮงครับพี่น้อง เพิ่นหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพิ่นเนาะครับเนาะเด็กน้อยอายุสิบหก สิบเจ็ดปี ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเนาะ ตอนนี้เยาวชนก็ เดินตาม ฝันตัวเองเดินตามน้องอิงกันโอ้หลายครับพี่น้องไปออดิชั่น วัยรุ่นนะครับเนาะ เยาวชนครับ เห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลครับ เป็นทั้งน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นทั้งไอดอลแล้วก็เป็นทั้งไอคอนครับ ของเยาวชน ให้เดินตามนะครับเนาะ เดินตามฝันเมื่อคืนไปออดิชั่นครับมีแต่พูดเสียงแจ่มๆครับเสียงโอ้แจ๋วครับ เสียงดีทุกคนเลยครับเมื่อคืนนี้เยาวชนทั้งร้อยเอ็ดทั้งยโสก็มีไปออดิชั่นหลังเวทีครับ เสียงดีทุกคนครับพี่น้องเพราะว่ามีสองวงครับต้องหาศิลปินเพิ่มครับผมว่าที่จังน้องยิงงอแล้วครับรับทุกคน รับทุกคนครับพี่น้องน้องยิงว่ารับทุกคนครับนี่คือความใจกว้างของน้องครับน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้ปิดกั้นผู้ใดเพราะน้องอิงบอกแล้วว่าอย่ากักความฝันของเจ้าของครับนี่ครับความเป็นผู้นำของเพิ่นเพิ่นบอกเยาวชนอย่ากักความฝันของเจ้าของทำเต็มที่ครับเดินตามฝันนี่ครับเยาวชนมีน้องอิงนี่ครับเป็นทั้งไอดอลเป็นทั้งไอคอนครับตอนนี้อยากเฮ็ดคือพี่อุ๋งอิ๋งอยากประสบความสำเร็จคือพี่อุ๋งอิ๋งคือตอนนี้น้องอิงนี่คือประสบความสำเร็จแล้วครับภายในปีหนึ่งนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทั้งงานเพลงกับประสบความสำเร็จทุกซิงเกิลนะครับเนาะคนเขาไป cover ได้ครับในติ๊กตรง TikTok ประสบความสำเร็จแต่อายุหน่อยๆครับน้องอิงนี่อีกโดนครับประสบความสำเร็จอีกโดนชื่อเสียงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงอายุเพิ่มอีกจักปีสองปีแล้วพี่น้องเสียงนี่บ่ต้องห่วงครับประมาณสิบแปด สิบเก้านี่โอ้ยเสียงยี่สิบนี่บ่ต้องห่วงครับเสียงอาจสิม่วนกว่านี้พุ่นนะครับพี่น้องต่อไปน้องอิงนี่ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาคุยกับพี่กับน้องคือเก่าครับถ้าบ่ได้คุยกับพี่กับน้องมันบ่ได้คุยเรื่องน้องอิงกับพี่กับน้องมันกินข้าวบ่แซ่บเลยพี่น้องนอนบ่หลับมันเป็นคือจังขาดอิหยังไปสักอย่างครับเป็นปัจจัยห้าไปเลยครับน้องอิงนี่ปัจจัยหกครับน้องอิงนี่เป็นปัจจัยหกสำหรับชีวิตเราแล้วครับต่อจากโทรศัพท์ครับโทรศัพท์นี่เป็นปัจจัยที่ห้าครับโทรศัพท์นี่ขาดบ่ได้น้องอิงนี่เป็นปัจจัยที่หกครับต่อจากชีวิตเราครับที่จะขาดบ่ได้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมก็ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องอิงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อร่ำๆรวยๆครับอั่งเปาหลายเด้อครับพี่น้องได้อั่งเปาหลายเด้อครับเด้อเดินทางไปไสก็ปลอดภัยครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอิงครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม